สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผมวาวจารุวัฒน์นะครับ วันนี้มาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันเหมือนเช่นเดิมนะครับ โดยผมจะหยิบยกเกมฟุตบอล เอฟ เอ คัพในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายมาพูดคุยกันนะครับ จะเป็นเกมระหว่างลิเวอร์พูลกับนอริชซิตี้นะครับ ลิเวอร์พูลอย่างที่ทราบกันนะครับ เพิ่งจะคว้าแชมป์ฟุตบอลคาราบาวคัพมาได้ ก็เกมนี้เชื่อว่าจะมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นอยู่เล็กน้อยนะครับ โดยเฉพาะผู้เล่นที่เป็นสำรองในเกมนัดที่แล้วอย่างอลิซงเบเกอร์ อย่างแนวรับอย่างโกนาเต้หรือว่าผู้เล่นอย่างดิโกโชตาโรเบโตฟิมิโนพวกนี้ผมว่าน่าจะสลับลงมาเล่นบ้างนะครับ โครงหลักที่อาจจะยังอยู่เหมือนเดิมก็อย่างเช่นโมซาร่าหรือว่ากลางอย่างฟาบินโยที่ช่วงหลังแบกทีมเยอะมากนะครับ ก็น่าจะยังอยู่มาเจอกับนอริชครับ นอริชที่ตอนนี้เนี่ยจะว่ากันตามตรงแล้วสถานการณ์ในพรีเมียร์ลีกน่าจะเป็นสิ่งแรกที่พวกเขามองมากกว่านะครับ เพราะว่าฟุตบอลถ้วยเองก็ตามเนี่ยดูแล้วโอกาสที่จะเข้ารอบไปเรื่อยๆ และจะไปถึงแชมป์มันคงยาก การอยู่รอดในพรีเมียร์ลีกน่าจะเป็นเป้าหมายแรกของพวกเขาที่ตั้งใจนะครับ ดังนั้นเกมนี้ก็น่าจะต้องมีการปรับเปลี่ยนหมุนเวียนผู้เล่นอยู่พอสมควร ดังนั้นดูจากการเปลี่ยนผู้เล่นการไม่ได้ใช้ชุดที่ดีที่สุดแล้วเนี่ย ยังไงลิเวอร์พูลก็ยังดูดีกว่านอริชอยู่เยอะมากนะครับ เกมล่าสุดที่เจอกันมานอริชอาจจะได้ประตูขึ้นนำไปก่อน แต่เราก็เห็นแล้วว่าพลังในเกมรุกลิเวอร์พูลก็พร้อมจะยิงประตูเมื่อไหร่ก็ได้ดังนั้นเกมนี้ผมบอกได้เลยครับกับทีเด็ด เจ็ดสิบเจ็ด ดาวครับ ฝันธงไปเลยครับลิเวอร์พูลจะถล่มนอริชขาดลอยครับ ดังนั้นคู่นี้ให้เชียร์ไปที่หงแดงลิเวอร์พูลครับ